ผมสั่ง bridge diode นะ bridge diode 5ขา จากดร.นพ แห่งเว็บเพจ ไม่ถูกให้ถีบนะ กับ buck converter มาลองใช้งานกับกังหันลมแล้ว เพิ่งจะมาถึงเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ยยังไม่ได้แกะ bridge diode 5ขา กินน้ำก่อนคอแห้ง bridge diode 5ขานะครับมันจะมี5ขา3ขาจะเป็น AC 3ขาจะเป็นขา AC และอีก2ขาจะเป็นบวกกับลบ ซึ่งผมไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยใช้อ่ะ เคยใช้แต่แบบ4ขาเนี่ย แบบ4ขาเนี่ย มันต้องใช้หลายตัวไงอย่างน้อย2ตัว2 ถึง 3ตัวแล้วมาต้องมาเชื่อมกัน ต่อกันอ่ะให้วุ่นวายหมด แล้วก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ พอรู้ว่ามีแบบ5ขาด้วยไงเพิ่งรู้ว่ามีแบบ5ขาด้วย ก็เลยสั่งมายังไม่ ได้เคยใช้นะยังไม่เคยเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวจะแกะให้ดูเนี่ย กับ buck converter ตัวหนึ่ง buck converter จะเอามาใช้ลดแรงดันไง ลดแรงดันให้เป็นกระแสนะสมมติว่ากังหันลมมันหมุน รอบจับเนี่ยโวลต์จะสูงมากนะ อาจจะไปถึง 70-80 โวลต์เนี่ยฮะเราต้องการเปลี่ยน แรงดันนะลดลงมาเนี่ยลดแรงดันลงมาให้มันเป็นกระแส เพื่อที่จะ เข้าแบตได้มากขึ้นเนี่ย เราต้องใช้ buck converter เนี่ยดร.นพให้มาด้วย ดร.นพแห่ง เว็บเพจไม่ถูกไม่ถีบเฮ้ยไม่ถูกให้ถีบ ไม่ถูกให้ถีบ เดี๋ยวแกะดูนะเดี๋ยวผมก็จะแกะดูเนี่ยยังไม่เคยเจอ อันนี้เป็นอะไร อันนี้น่าจะเป็น buck converter buck converter เอ้ยไดโอด bridge เห็นขาแล้ว เห็นขาแล้ว นี่ bridge diode ไดโอด bridge อันนี้น่าจะเป็น buck converter ครับข้างใน buck converter นะ มันลมดีไว้ ลมแรงไหมเนี่ย ดู bridge diode ก่อนดีกว่า bridge diode 5ขา หน้าตาเป็น นี่ทำยังไงรายการรีวิวสินค้านะ แต่จริงๆผมไม่ได้ขายนะถ้าใครจะซื้อต้องไปซื้อกับดร.นพ แห่งเว็บเพจ ไม่ถูกให้ถีบเลย อ๋อนี่เห็นไหม มาพร้อม sink เลย นี่มี sink ในตัวไม่ต้องไปหา sink CPU คอมพิวเตอร์ <laughs> ไม่ต้องเลยเนี่ยไอ้พัดลมคอมพิวเตอร์เนี่ย พัดลมคอมพิวเตอร์และ CPU คอมพิวเตอร์ แล้วมี sink ให้เรียบร้อย มี5ขาจริงๆแล้ว1 2 3 4 5เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเป็น AC AC ใช่ใช่นี่เป็น บวก กับลบ บวกกับลบ อันนี้ AC ไฟ AC นะครับ3เส้นใช่ไหม จากกังหันมันก็มี3เส้นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไปหา ไฟจากกังหันมาให้ดู อันนี้ มอเตอร์ โตชิบ้านะที่จะมาทำกังหันลม ก็ มันก็จะมีไฟ ออกมา3เส้นอยู่แล้วนะเป็นไฟ3เฟสใช่ปะ ออกมา3เส้นทีนี้เราก็ต่อนี่เลย นะ ต่อเข้านี้เลยนะ3เส้นนี้ นี่เข้าขา3ขาเนี่ย ขาไหนก็ได้แล้วแต่ นะ อย่างนี้เลย นะ3เส้นก็เข้า3ขานี่นะ ทีนี้ ก็ต้องไปหาสายไฟใช่ไหมเชื่อมรอ สายไฟมาเชื่อมตรงสามขานี้ออกมา เวลา <coughs> ขึ้นเสาแล้วนี่ต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม ก็ลากสายไฟยาวๆมาต่อเข้ากับไอ้สายไฟที่เราเชื่อมมาแล้วได้เลยนะ เนี่ยเราจะทำให้เพื่อน ตัวหนึ่ง บวกลบก็หา ดำแดงมานะ เชื่อมออกไปเพื่อจะเข้าแบตเตอรี่นะฮะ โอเคเดี๋ยว ผมเชื่อมก่อน ผมหา เส้นลวดสายไฟมาก่อน มีกี่ตัวเดี๋ยวนะ สั่งไป10ตัว ให้มาครบเปล่าเนี่ย นี่2 8 10โอเค10ตัวครบ นะ เดี๋ยวค่อยเชื่อมเดี๋ยวดู buck converter ก่อน หน้าตาเป็นไง ไม่เคยเจอ Buck converter โอ้ กล่องใหญ่เหมือนกันนะ ใช้ยังไงไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ใช้งานยังไง ใช้งานยังไงไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์ไก่นะ หรือไม่ดรนพ วันนี้มี3สาย อันนี้มี2สาย ปรับยังไงไม่รู้นะ ปรับ ยังใช้ไม่เป็นนะยังใช้ไม่เป็น เดี๋ยวค่อยไปถามดรนพดูนะครับ นี่เดี๋ยว ผมจะเชื่อมนี่ก่อน เชื่อมสายออกมา วิดีโอเนี่ย เชื่อมให้เพื่อนก่อนนะครับ ส่งให้เขา เดี๋ยวหาสายไฟก่อน หนึ่งขาแล้ว ขาที่สอง อันนี้ผมเชื่อมไปก่อนนะ จริงๆมันต้องไปหาหางปลามาเสียบเอาง่ายกว่า แต่นี่ ต้องเข้าไปในเมืองไง ต้องเข้าไปในเมือง ก็เลย เชื่อมไปก่อนแล้วกัน ลองก่อน ส่งไปให้เขาลองก่อน สาย AC นะครับ3เส้น ติดแล้ว3เส้น ฝั่งนี้น่าจะเป็นบวกลบอ๋อมันมีสัญลักษณ์บอกนะครับ เห็นไหมข้างหลัง3ขานี่ สัญลักษณ์นี่ก็คือ AC นี่บวกนี่ลบนะบวกกับลบ โอเคสายสีแดงคือบวกแต่ผมไม่มีสายสีแดง ก็เอาสายลวดธรรมดาเอาสายไฟธรรมดาเนี่ย คอร์ดแปลว่าบวกแล้วกันนะ เนี่ยที่คอร์ดไว้บวกไอ้ที่ไม่คอร์ดก็คือลบไปแล้วกัน อยู่กลางทุ่งกลางท่าครับ อะไรมันดัดแปลงได้เอา ก็ดัดแปลงก่อน อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน บวก คอร์ดคือบวกนะ แล้วก็ลบ ลบ ไม่ใช่อ่ะ อ๋อนี่บวก <laughs> เชื่อมผิดแล้วอ้าว ไม่เป็นไรค่อยคอร์ดมา นี่คือบวกครับ อันเมื่อกี้ลบอันเมื่อกี้ลบ เห็นไหมนี่บวก บวกตรงนี้เอาคอร์ดฝั่งนี้กัน จะได้ไม่งงนะ บวก อันนี้เป็นลบแทนแก้ออก ฮะ ได้แล้วครับ bridge diode แบบทุลักทุเลมากเนี่ย คือผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้นะแต่ก็พอทำได้ โอเค เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปลองกับกังหันดูซิว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองดู ว่ามัน ใช้ได้จริงหรือเปล่า ไม่เคยใช้ไง ต่อสายไฟเลยนะ แล้วก็ ต่อเข้ากับ นี่เลย มอเตอร์นะครับ generator ของเรานี่แหละ3สาย จากมอเตอร์ก็ต่อเข้ากับ3สายจาก ที่เข้าไดโอดนะ bridge diode เนี่ยออกมาเป็นบวกลบ บวกลบ บวกขอดไว้ลบนี่นะ แล้วก็ต่อเข้าหลอดไฟลองดู หมุนนะหมุนถ้าถูกต้องก็จะมี แสงสว่างใช่ไหม โอเคโอเค อ่ะ โอเคไหม โอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะโอเค bridge diode 5ขา อ่ะ ก็สะดวกดีนะ วันหลังหาหางปลามาเสียบเสียบเสียบแล้วก็โอเคเลยเนี่ย นะเดี๋ยวตัวอื่นเอาหางปลาดีกว่า นะเดี๋ยวเอามาลองกับกังหันจริงๆดีกว่านะครับ นะ กำลังหมุนพอดีเลยเนี่ย ลมกำลังมาเลยครับ โอ้นี่ผมต่อเรียบร้อยแล้ว bridge diode 5ขา สายจากกังหันต่อเข้ากับสายจากไดโอดบิดนะ3สาย แล้วก็ต่อหลอดไฟลองดูนะครับเดี๋ยวบวกยังไม่ได้จิ้มนะครับเดี๋ยวจิ้มลองดู เฮ้ยขาดหรือเปล่าดูเนี่ย จิ้มปึ๊บ โอเคโอเค เฮ้ย สว่างมากเลยครับ โอเคโอเค เดี๋ยววัดกระแสไหลลงแบตดีกว่า ว่าจะได้กี่แอมป์